ว่างนี่
เนาะเอาบอกกันเนาะ
เออ ห้องมันน้อยพุ่นเนาะ
เนี่ย คนให้เข้ากันบัดนี้ บ่พอข้าวคั่วบ่พอข้าวไหม้กะ เติมข้าวไหม้ต่ออีก อ่าสุ่มน้ำสุ่มน้ำ
อันนี้เด้อวันนี้
สุดยอดเนาะเบิ่งก้อยก้อย คำใหญ่เนี่ย ขออนุญาตคนที่บ่กินดิบเด้อทุกคนเด้อ
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PhuThai lifestyle นะ คลิปนี้พาทุกคนมาลงหนองนะ หนองเสียนพรเพิ่นคือเก่าทุกคนเลย เพิ่นบ่มีแนวกินแล้วเพิ่นโซนเฮามาลงนะ ว่ามันสิได้บ่ได้ก็ไปติดตามมันนำกันทุกคน หนองนี้นี่เฮาบ่เคยมาลงจักเทื่อนะ เฮามาแต่เทื่อก็มีแต่ลงหนองเทิงพุแก้มเถียงเพิ่นนะ อันนี้ค่อยสิลองมาลงหนองนี้เบิ่งนะ เพราะว่าหนองนี้นี่ ปลาหลายเพิ่นว่าได้ ปลาหลายแต่ว่าน้ำลึก เอามันบ่อยากได้ ไม้ก็หลายนะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองเบิ่งนะ อากาศก็สิหนาวๆนะ ลมพัดวีดวีดอยู่ บ่ว่าเฮาสิลงได้ส่ำใดนะ <coughs> ย่านแต่หนาวก่อนนะ <coughs> ไปลุ้นนำกันว่าสิมานประมาณนะ มากับเซียนพรเพิ่นเพิ่นยังมานำหลังนะ แต่เบิ่งนำกันนี่แหละสิมานประมาณนะมื้อนี้ก็ถือว่าลมแห้งหนาว จะว่าสิลงน้ำได้หรือบ่นะ ลงไหลเบิ่ง สองสามบาทบ่ได้ก็ยันพากันเศร้าหั้นแหละ ว่ามันหนาวนะ ก่อนอื่นก็เราสิดังไฟไว้ก่อนนะดังไฟไว้แถวนี้ก่อน เพื่อเฮาขึ้นมาก็พอได้ฟิงพอได้นั้นนะ นะทุกคน หอกลงมองแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยโง่มาแท้นะ ปลาสองตัวเลย พอได้ ตามบ่ พี่ตึกที่ไหนพี่ พี่
โอ้โยกความม่วงเว้ยเลย
ดอกแล้ว อันนี้นี่นี่ว่างๆนี่
โยกความม่วงกันเนาะ
เออ มองมันน้อยพุ่นเนาะ สามโมง
ไปไกลโพดมองอะ บ่ดอกเนาะ เออ มีดอกแก้วอยู่
เฮ้ยทุกคนผลงานเฮากะ ได้ปลาเกล็ดแลบหรือว่าปลาจีนนะสองตัวตัวใหญ่นะ นี่ก็ปลากระบอกปลา กินหญ้าน้อยนะ แล้วก็มีปลาคอพร้อมเอาเผาไว้ เดี๋ยวมาให้เจอกินก่อนทุกคนเลย หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวมองเฮากะยังบ่ทันฮื้อนะ เดี๋ยวเวลาสิมื้อจะลงไปฮื้อเอา
ยืนพูดกันนะยืนพูด อ่าแต่เสียงสูบคนจัดอะไรเนี่ย โพเพชร
ก่อนต้มนี่พักนะ ก่อนโกนี่ เข่งเลยนะ
สุดจิกแล้วเนาะคักขนาด คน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 เด้อ เออ หอมจวดอะไรนะ
วันนี้เซียนพรมันกำลัง ซอยมะนาวเนาะ
จวดนะพี่น้อง เสือกหนาว
เอาได้ พ่อสิหาหม้อแดงมาใส่
โอ้พอ หน้าปานนี้ แนะนำมัน
น้ำมันปั้นใส่น้ำต้มนี่
อืม สุดบังเลยพี่น้อง
ทีมงานสายก้อยสายจุ
ก้อยเดียวหน่อยเนาะ ก้อยเดียวพี่น้อง อ่า
บรรยากาศ คอยคำลงแรงแล้วลมเย็นพัดโว้ยโว้ย
ถ่าย ถ่าย
ใช่ระบบคีมัน
บริษัทหูเลยน้องเนาะ
เอาอยู่
ถ่ายใช่ไหม ดูสมองปอกๆเลย ร้อย สุดยอด ใส่น้อยแซ่บร้อยใส่หลายแซ่บหลาย ร้อยร้อย <laughs> ลิ้นพันเลย ใส่จังน้อยนะนี่ ได้ปรุงก่อนจังน้อย นัวนัว อ่ะ ใส่หลาย
อ่ะ
โอ้
ตำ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 
<laughs>
อยู่มันละ
ลม สู้ลมนะพี่น้องสู้ลมสู้ลม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็เผ็ดนะ เผ็ดก่อนจะหน่อย
พักไปแล้ว ชิมก็ชิมกันบ่
ลองชิมก่อนเนาะ เอาแล้วโอ้ตรงใหญ่เลยนะ เสียดายเลย โอ้แซ่บเลยมันเนี่ยรู้สึกแซ่บเลย หอมเลย หอมข้าวคั่ว เออ น้ำปลาใส่จังหน่อย <coughs> โอ้ยแซ่บจนสมัครคักแท้ เนี่ย คนให้เข้ากันบัดนี้ บ่พอข้าวคั่วบ่พอข้าวไหม้ก็ เติมข้าวไหม้ต่ออีก
ข้าวไหม้ก็จะพอแล้วนะ
ข้าวไหม้ใหม่ๆหอมๆนะพี่น้อง
อืม
หมดเลย
เผ็ดเผ็ดบัดนี้
เผ็ดนี่เริ่มเผ็ดเลยนะ ใส่จักหน่อยนี่ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ว้าเด้อ คักแท้พี่น้อง คนให้มันเข้ากันก่อนแล้วค่อยชิมน้ำหลัง อืมเบิ่งบัดนี้ สูตรบังได้นี่ ขออนุญาตคนที่บ่กินดิบได้ทุกคนเด้อ อืม สุดยอดสุดยอดอืม
ตอนนี้ก็แล้วที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือต้ม นี่ก็คือก้อยของเรานะ ผักกับ ข้าว สองเต้า
เดี๋ยวถ้า
มามาอีกข้าวกันทุกคน
จวด เออยังบ่กินเลยเนาะพี่น้อง
จัดจัดจัดกับบรรยากาศดีๆ ส่งคอยคำลงแรง ต้มปลาไปเปื่อย
ส่วนน้ำเหมือนกันจากบาท อ่าสุ่มน้ำสุ่มน้ำ
อันนี้ด้วยวันนี้
สุดยอดเนาะเบิ้งก้อยก้อย คำใหญ่เนี่ย ขออนุญาตคนที่บ่กินดิบเด้อทุกคนเด้อ
มามาทุกคน กันกันทุกคน บรรยากาศแคมป์หนองนะ
อยู่จนชอบมันกอง
ครบกองกันเวทแล้วเนาะ อืม
ขันเนาะ
ผักเลยเนาะ เหนียว
เขายังไม่ไหม้ยังอุ่นอยู่เลยตอนประมาณ
เออ ลืมเอา
โอ้ได้แล้ว ได้แล้ว
ให้
เหรอ
นี่นี่นี่ก่อน
ที่จะทาน
อ่า
อืมเจ็บครับ บรรยากาศดีๆเข้าช่วงท้ายช่วงหน้า
พักเลย กินไปไป
หิวข้าวหิวข้าว อืม เขากินมันนี่ผมมากินได้ตอนนี้เนาะ ผมที่บอกเนาะ ที่การอื่นเอาเลย กลางกลาง ตั้งทีนะ เวียน เอาส่งนะ ดูหน่อย ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเอาถึงผมเลย ผมมักเลยเนาะ ที่ไม่อืม เยอะกระสุน เยอะกระสุน นี่ตัวดีเป็นเลย ได้คือกินที่ทองใช่ ไปมาเลย ใช่เหรอ ที่ใช่ที่ได้ ตาหลุด แห้งเลยเนาะ ที่ตาด้วย กูหาหมื่นเลยเนาะ หมื่นเท่าไหร่วะ สอง บ่มันเป็นเงินนะ สี่สี่
นะทุกคน ตอนนี้ก็ เอากินข้าวกินน้ำก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเก็บของเก็บของกำลังสิเมื่อนะเดี๋ยวนี้ก็ ตะเวนก็คอยคำลงแรงเลยตกดินเลย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ และพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคน คำแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนะเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะ